ลิซ่าแทยังให้แหวนอย่างเท่ค่ะ น้องลองขอบคุณเองแบบนี้ ต้องภูริชแล้วล่ะ ยกให้ดีที่สุดสถิติใหม่ไม่พัก สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เรามาอัปเดตข่าวกันสักนิดนึงค่ะ หลังจากในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะคะ ทาง The Black Labels ค่ะ ได้ปล่อยซิงเกิลเพลง SHOONG นะคะ ของรุ่นพี่แทยังแห่ง Big Bang ค่ะ ที่ได้น้องลิซ่าแห่ง BLACKPINK มาร่วม featuring ด้วย ก็เป็น Performance ร้องแรปนะคะ สนุกสนานปะทะคารมกันอย่างเต็มที่ค่ะ Dance ไม่ยอมกันไม่มี drop ซึ่งก็สร้างสถิติ top chart นะคะ มีเทรนด์อย่างน่าประทับใจ ล่าสุดน้องลิซ่ามาลงสตอรี่กับพี่ชายแทยังนะคะ และแหวนอย่างสวยหล่อค่ะ คาดว่าน้องก็ลงขอบคุณพี่ชายนะคะ กับรูปเซลฟี่สองรูปพร้อมกับแท็กให้ ยิ้มแฉ่งสวยหล่อเท่คูณสองค่ะ และลงสตอรี่แหวนนะคะ พร้อมกับมีอัลบั้มและลายเซ็นค่ะ แหวนก็สวยมากเลยนะคะ ฉันจะใส่มันอย่างดีค่ะ สุดยอดเยี่ยมที่สุด เป็นแหวนที่พี่ชายให้กับน้องสาวนะคะ ก็เป็นแหวนอย่างเท่ขนาดนี้ ต้องภูริชแล้วละค่ะ ก็มีสี่แหวนก็ใส่สี่วงนะคะ เป็นแหวนที่สวยมีเอกลักษณ์อย่างเท่แตกต่างกัน อย่างทางรุ่นพี่แทยังเองค่ะ ก็ยังได้แชร์สตอรี่ของน้องลิซ่าแล้วบอกว่า ลิซ่า is the best ลิซ่าดีที่สุดค่ะ พร้อมกับหัวใจสีชมพู แล้วทางเพลงชงนี้นะคะ ก็ยังมีสถิติที่น่าประทับใจค่ะ ขึ้นสู่ชาร์ตสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบสาม บนชาร์ต Spotify ทั่วโลก โดยยอดสตรีม หนึ่งจุดสองเจ็ด ล้านครั้งค่ะ จากอันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ก็มียอดที่พุ่งสูงขึ้นทุกวันนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่แอดนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้ เช่นเคยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามค่ะ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ